ณ สวงสวรรค์ชั้นดาวดึงส์พระอินทร์ทรงทอดพระเนตรลงมายังโลกมนุษย์ รอยยิ้มจางๆผุดขึ้นบนพระโอษฐ์เมื่อทรงเห็นเหล่ามนุษย์พากันกราบไหว้ สวดมนต์ระงมไปทั่วทุกสารทิศ แต่หลายพันปีผ่านไป รอยยิ้มนั้นกลับเลือนหายไป แทนที่ด้วยแววตาแห่งความเบื่อหน่าย พวกเขาขอพร ขอแต่สิ่งของ อำนาจ ลาภยศ ไม่เคยมีใครอธิษฐานขอความเข้าใจในชีวิต หรือหนทางแห่งการพ้นทุกข์เลย พระอินทร์รำพึงกับตนเอง วันหนึ่ง ท้าวสักกะ ผู้เป็นหัวหน้าของเหล่าเทวดาทั้งปวง ได้เสด็จมาถามพระอินทร์ว่า ท่านพี่ เหตุใด พักนี้ท่านจึงดูหม่นหมองนัก พระอินทร์ถอนหายใจแล้วตอบว่า ข้าเบื่อหน่ายกับการที่มนุษย์สวดมนต์เพียงเพื่อจะขอเท่านั้น ทว่าหาได้เข้าใจแก่นแท้ของธรรมะไม่ ไม่ว่าข้าจะบันดาลสิ่งใดให้ มนุษย์ก็ยังคงเป็นมนุษย์ที่เต็มไปด้วยกิเลสตัณหายิ่งกว่าเดิมเสียด้วยซ้ำ ท้าวสักกะทรงยิ้มแล้วตรัสว่า นี่แหละคือวิถีของมนุษย์ท่านพี่ อย่าได้นำมาใส่ใจเลย และเราเองก็ได้รับผิดชอบในการอุปถัมภ์โลกและธรรม เพื่อให้พุทธศาสนาดำรงอยู่ต่อไป จงทำหน้าที่เทวดาของท่านให้ดีที่สุดก็พอแล้ว พระอินทร์บรรลุในพระดำรัสของ